การปฏิบัติตัวก่อนหยอดตาควรทำอะไร หนึ่ง การเตรียมอุปกรณ์ก่อนหยอดตา ตรวจสอบฉลากยา ได้แก่ ชื่อยา วันหมดอายุ หากเป็นยาที่เปิดใช้แล้ว ไม่ควรเกิน สามสิบ วันจากวันที่เปิด จากนั้นล้างมือก่อนหยอดตาทุกครั้ง ด้วยน้ำสบู่หรือน้ำสะอาด นานติดต่อกันอย่างน้อย ยี่สิบ วินาที จากนั้นเช็ดมือให้แห้ง หรืออาจใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือ หากดวงตามีคราบสกปรกหรือขี้ตา ใช้สำลีชุบน้ำสะอาดหมาดๆ เช็ดจากหัวตาไปหางตา ทั้งด้านบนและด้านล่าง การปฏิบัติตัวขณะหยอดตาควรทำอะไร หนึ่ง เปิดฝาขวดยาหยอดตา ถือไว้ในอุ้งมืออย่างระมัดระวัง หรือวางหงายวางตะแคงบนกระดาษทิชชู่ ไม่สัมผัสด้านในฝาขวดยา ไม่คว่ำฝาขวดยาลงกับพื้น สอง นอนหรือนั่งเงยหน้าในท่าที่สะดวก นำขวดยาหยอดตาหรือน้ำตาเทียม เสียบในช่องยาหยอดตาบนอุปกรณ์ช่วยหยอดตา Eye Dropper Device สาม วางอุปกรณ์ช่วยหยอดตา Eye Dropper Device ครอบดวงตาข้างที่ต้องการหยอด จากนั้นใช้นิ้วโป้งหรือนิ้วชี้ของมือข้างที่ไม่ถนัด ดึงเปลือกตาล่างลง ให้เป็นกระพุ้งและเหลือบตาขึ้นข้างบน ใช้มือข้างที่ถนัดจับขวดยาหยอดตา ให้มีลักษณะเหมือนการจับปากกา ดังนี้ หยอดตาข้างขวาด้วยมือขวาให้ใช้นิ้วนางและนิ้วก้อยค้ำบริเวณระหว่างคิ้ว หยอดตาข้างซ้ายด้วยมือขวาให้ใช้นิ้วนางและนิ้วก้อยค้ำบริเวณหางคิ้ว หยอดตาข้างขวาด้วยมือซ้ายให้ใช้นิ้วนางและนิ้วก้อยค้ำบริเวณหางคิ้ว หยอดตาข้างซ้ายด้วยมือซ้ายให้ใช้นิ้วนางและนิ้วก้อยค้ำบริเวณระหว่างคิ้ว สี่ หยอดยาหนึ่งหยดลงในด้านในของเปลือกตาล่าง ระวังอย่าให้ปลายหลอดยาสัมผัสถูกขนตา เปลือกตา มือ หรือสิ่งใดๆ ระวังอย่าใช้แรงบีบหลอดยามากเกินไป เนื่องจากจะทำให้มียาไหลออกมามากเกินไป ข้อควรรู้ การหยอดตามากกว่าหนึ่งหยดไม่มีประโยชน์เพิ่มขึ้น การปฏิบัติตัวหลังหยอดตาควรทำอะไร หนึ่ง ปล่อยมือจากการดึงเปลือกตาล่าง ไม่กระพริบตา หรือหลับตาเบาๆประมาณ หกสิบ วินาที นับ หนึ่งถึงหกสิบ สอง ใช้สำลีแห้งหรือไม้พันสำลีกดหัวตาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที นับ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ หากพบว่ามียาส่วนเกินให้ใช้ทิชชู่สะอาดซับออก การดูแลอุปกรณ์ ยาหยอดตา น้ำตาเทียม หนึ่ง ปิดฝาครอบขวดยาให้สนิท สอง เก็บยาหยอดตาไว้ในอุณหภูมิห้อง พ้นจากแสงแดด หรือไว้ในตู้เย็นที่อุณหภูมิ สองถึงแปด องศาเซลเซียส ช่องแช่ธรรมดา ห้ามเก็บยาหยอดตาหรือน้ำตาเทียมไว้ในช่องแช่แข็ง สาม หลังเปิดใช้ยาหยอดตาหรือน้ำตาเทียม ควรติดป้ายบอกวันเปิดใช้และวันหมดอายุ สี่ เช็ดอุปกรณ์ช่วยหยอดตาด้วยแอลกอฮอล์หรือล้างด้วยน้ำสบู่ จากนั้นเช็ดให้แห้งและเก็บใส่กล่อง